สวัสดีครับ ทีปกรฟาร์มตำรวจบ้าน ขอรายงานตัวครับ ครับเช้านี้ก็ เป็นอีกคลิปหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ตำรวจบ้านก็มีเรื่องมีเล่าวมา เว้าสู่พี่สู่น้องฟังคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ตำรวจบ้านก็ได้รับ โทรศัพท์แหละพี่น้อง โทรศัพท์จาก พี่น้องทั้งจังหวัดร้อยเอ็ดเนาะพี่น้องเนาะ ทั้งจังหวัดร้อยเอ็ดเพิ่นก็โทรมาปรึกษา เรื่องงัวเพิ่นออกลูกล่ะพี่น้อง งัวเพิ่นออกลูกแล้วหลังที่มัน คลอดลูกแล้วนะพี่น้อง เพิ่นก็เป็นมือใหม่เนาะพี่น้องเนาะเป็นมือใหม่ เพิ่นก็ซื้องัวมาใหม่ๆเพิ่นมาเลี้ยงใหม่เพิ่นเป็นมือใหม่ เพิ่นก็เลย โทรมาปรึกษาตำรวจบ้านนี่ล่ะพี่น้องมื้อเช้านี่แต่เช้าๆพุ่นล่ะพี่น้อง ตำรวจบ้านกำลังเอาหญ้าให้งัวอยู่เพิ่นก็โทรมาถาม งัวเพิ่นลักออกลูกว่าซั่น เป็นงัวไทยกลาง เป็นงัวไทยกลางก็ ดีอยู่พี่น้อง เพิ่นก็ได้ ซื้องัวแม่ม่านว่ามาพี่น้องเพิ่นว่ามัน ผสมลูกหลอดมาแต่เพิ่นบ่ฮู้ว่ามันเป็นลูกหลอด พอเป็นตัวใดล่ะพี่น้อง ผมก็ได้ถามเพิ่นดูเพิ่นก็บ่ฮู้จัก ว่าเป็นงัวไทยกลางว่าซั่นเพิ่นว่าน่ะมันก็ออกลูกง่ายพี่น้อง มันลักออก ส่วนเพิ่นสิเห็นก็ จนว่ามันแข็งแล้วพี่น้องจนว่ามันแข็งแล้วคือกับตำรวจบ้านนี่ล่ะที่งัวออกลักออกลูก เรื่อยๆล่ะพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง อีโตหน้ามุมนี่เด้อพี่น้องเด้อ หน้ามุมหัวโล้นนี่พี่น้องนี่ ที่ตำรวจบ้านเฝ้าระวังอยู่ ก็สิออกพี่น้องนี่เบิ่งพี่น้องเบิ่งท้องพี่น้องท้องใหญ่พี่น้องนมก็ลงบักใหญ่แล้ว สิออกเดือนหน้าเนี่ยพี่น้อง กำหนดของมันก็วันที่22พี่น้องวันที่22กุมภา ถ้ามันออกก่อนผมคิดว่ามันสิเป็นตัวแม่อยู่พี่น้อง ถ้ามันออกหลังวันที่22นี่คิดจังได๋มันก็เป็นตัวผู้แน่นอน ลูก KF31 อยู่ในท้องเนี่ยพี่น้อง มาลุ้นนำกันเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องทางร้อยเอ็ดที่โทรมาเมื่อเช้านี่ก็มาลุ้นช่วยกับผมเนี่ย ว่าผมสิได้ลูก งัวเนี่ย ตัวแม่บ่เป็นตัวแรกของคอกบ่พี่น้อง อันนี้ก็มาลุ้นพร้อมๆกันพี่น้อง เพิ่นก็โทรมาปรึกษาเมื่อเช้านี่พี่น้องว่างัวเพิ่นออกลูกใหม่เพิ่นสิเฮ็ดจั่งใดหลังมันออกลูกแล้ว อันนี้ผมก็แนะนำเพิ่นไป ตามที่ผมเฮ็ดอยู่ในคอกในฟาร์มของผมนี่ล่ะพี่น้องว่าผมเคยเฮ็ดจั่งซี้ ผมเคยเฮ็ดจั่งซั้นผมก็แนะนำเพิ่นไปเนาะพี่น้องเนาะ หลังที่มันคลอดลูกแล้วก็ประมาณ2ชั่วโมงพี่น้อง2ชั่วโมง หลังที่มันน้องมันออกแล้วล่ะพี่น้อง น้องมันออกเสร็จเรียบร้อยแล้วแม่มันก็ เป็นปกติล่ะพี่น้อง ปกติหลังจากหั้นมันก็สิให้ลูกมันกินนมล่ะพี่น้อง ลูกก็สิหิวนมพอดี ลูกก็สิแข็ง หลังจาก 2-3 ชั่วโมงผ่านไปล่ะพี่น้อง ลูกก็สิย่างได้ ยืนได้ แล่นได้ แล้วก็สิหิวพี่น้อง งัวน้อยก็สิหิวบัดนี้ หิวนมแล้วมันก็สิหากินนมแม่มัน ผมก็เลยให้เพิ่น หลังที่น้องมันออกมาล่ะพี่น้อง น้องมันออกมาเสร็จแล้วก็เอายาแก้อักเสบเด้อ แก้อักเสบที่ผมแนะนำไปก็คือ ผมเฮ็ดนำคอกผมนี่ล่ะพี่น้องนี่ ผมเฮ็ดทุกโตทุกโต ที่งัวผมมันออกลูกมา นี่ครับ แม่นี่ก็เพิ่งคลอดลูกได้ 10 กว่ามื้อนะพี่น้อง ได้ 14 15 มื้อ ผมก็เอายาให้มันกินพี่น้อง ยาแก้อักเสบ มันบ่มียาสัตว์ ผมก็เอายาคนนี่ล่ะพี่น้อง ยาแก้อักเสบของคนนี่ล่ะ 2 เม็ด ยัดใส่หน่วยกล้วย เพราะว่างัวของผมมันมักกินกล้วยพี่น้อง ยัดใส่หน่วยกล้วยก็ให้มันกินเช้าแลง เช้าแลง ติดต่อกันประมาณ 5 มื้อถึง 7 มื้อล่ะพี่น้อง อันนี้ก็มันก็เป็นปกติแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ฉิมของมันก็บ่มีการที่ว่าอักเสบพี่น้อง บ่มีการว่าอักเสบ มันก็เป็นปกติดี เยี่ยวสบาย บ่มีน้ำ บ่มีเลือดอิหยังไหลออกมาจากช่องคลอดมันล่ะพี่น้อง อันนี้ผมก็แนะนำให้เพิ่น มื้อเช้านี่ละเพิ่นโทรมาถาม ก็เลยให้เพิ่นเอายาใส่หน่วยกล้วยพี่น้อง ยาใส่หน่วยกล้วย ให้มันกิน เพราะว่ามันสิเฮ็ดให้งัวเฮาเนี่ยบ่แคะ ถ้าเฮาเอาหมอมาฉีดยา เป็นอิหยังแหน่นิดๆหน่อยๆ เฮาเอาหมอมาฉีดยาจั่งซี้พี่น้อง งัวเฮามันก็สิแคะ มันก็สิย้าน มันก็สิตื่นคน เห็นคนอื่นมาหาบ่ได้ มันว่ามันหมอ ย้านเพิ่นมาฉีดยามัน ถ้าเฮาเอาใส่หน่วยกล้วยให้มันกิน เพราะว่างัวมันมักหน่วยกล้วยอยู่แล้วพี่น้อง มันกินง่าย กินติดต่อกัน 5 มื้อถึง 7 มื้อจั่งซี้พี่น้อง มันก็สิหายเป็นปกติ นี่ครับ งัวผมทุกโตที่ออกลูกมาผมมีเฮ็ดคือกันเบิดพี่น้อง อันนี้ก็บ่มีข้อเสียอิหยังตามหลังมาล่ะพี่น้อง งัวก็หายเป็นปกติ ก็เลยแนะนำเพิ่นไป ขอบคุณพี่น้องทางร้อยเอ็ดเด้อ เพิ่นโทรศัพท์มาถาม หลังจากที่มันคลอดลูกแล้ว เพิ่นก็เป็นมือใหม่ว่าสิเฮ็ดอิหยังแหน่ เรื่องอาหารการกินจั่งซี้พี่น้อง บ่ว่าสิเป็นหญ้า บ่ว่าสิเป็นฟาง บ้านเพิ่นก็มันแล้งพี่น้อง บ้านเพิ่นมันแล้ง หญ้าเขียวๆ เพิ่นก็บ่ได้ปลูกไว้เนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็สิไปหาเกี่ยวนำไฮ่นำฮั้วนำสวน มันก็บ่ค่อยมีพี่น้อง บ่ค่อยหลาย เพิ่นก็สิเอา ส่วนมากก็สิหนักไปทางฟางพี่น้อง หนักไปทางฟาง อันนี้ก็แนะนำเพิ่นไปว่าฟางน่ะมันกินแล้วมันก็อาหาร มันสิบ่มีโปรตีนพี่น้อง โปรตีนมันบ่หลาย ฟางน่ะ มันบ่คือหญ้าเฮา ครับ ก็เลยแนะนำเพิ่นให้เพิ่นไปซื้อหัวอาหารพี่น้อง ซื้อหัวอาหาร ไปถามอยู่ร้านเพิ่นละว่างัวเฮากำลังให้นมลูกจั่งซี้พี่น้อง กำลังเลี้ยงลูกน้อย งัวแม่ลูกอ่อน เพิ่นก็สิเอาสูตรที่ว่าสำหรับงัวแม่ลูกอ่อนน่ะพี่น้อง ที่มันบ่มียูเรีย อาหารที่บ่มียูเรีย งัวกำลังตั้งท้องก็กินได้พี่น้อง แล้วก็งัวคลอดออกมาก็กินได้ งัวกำลังให้นมลูกจั่งซี้พี่น้อง มันก็กินได้ เพราะว่าอาหารมันบ่มียูเรียปนเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็แนะนำเฮาดี ร้านน่ะพี่น้อง ร้านใดก็ซ่าม เพิ่นก็แนะนำเกษตรกรชาวเลี้ยงงัวของเฮาเนี่ย ดีทุกมื้อแหละครับพี่น้อง อันนี้เฮาก็ปรึกษาเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ เฮาไปซื้อเฮาก็ปรึกษาเพิ่น ถามเพิ่น สูตรอาหารจักเปอร์เซ็นต์ 16 เปอร์เซ็นต์ 18 เปอร์เซ็นต์จั่งซี้พี่น้อง 20 22 เปอร์เซ็นต์จั่งซี้พี่น้อง อันนี้เฮากะมาบอกเพิ่นพี่น้อง มาบอกเพิ่น ที่เพิ่นปรึกษาเฮา เพิ่นอยู่ตั้งไกลพี่น้อง อยู่ตั้งร้อยเอ็ด เพิ่นก็ยังโทรมาปรึกษา เพิ่นเห็นตำรวจบ้านลงคลิป ให้พี่ให้น้องเบิ่ง ให้พี่ให้น้องฟัง เพิ่นก็เลยโทรมาปรึกษา อันนี้ก็ขอบคุณเพิ่นหลายๆ แล้วก็แนะนำเพิ่นไปว่าให้เพิ่นหาหญ้าล่ะพี่น้อง อาหารหลักที่ดีที่สุดก็คือหญ้านี่ครับ ตำรวจบ้านก็ได้ไปเกี่ยวหญ้ามา หญ้าช่วงนี้มันก็บ่ค่อยสดปานใดดอกพี่น้อง ก็สิมีหญ้าที่ว่ามันเหลืองแหน่ปนหญ้าเขียวแหน่จั่งซี้พี่น้อง แต่ว่าก็ให้ปริมาณให้มันหลายๆ ให้มันกินจนอิ่มพี่น้อง อย่าให้มันขาดตกบกพร่อง ให้มันกินจนว่ามันอิ่มพู้นล่ะพี่น้อง เฮาก็เบิ่ง เบิ่งนี่ครับ ขี้ส่วงงัวเฮานี่ล่ะพี่น้องนี่ คันส่วงมันเต็มมันก็อิ่มล่ะพี่น้อง ส่วงซ้ายนี่ก็สิเป็นส่วงของหญ้าพี่น้อง ทางขวาก็สิเป็นส่วงน้ำ เพิ่นว่านะ อันนี้ก็จักสิแม่นบ่แม่น พี่น้องก็เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเอ้อ เบิ่งเอานำยูทูบนี่ล่ะพี่น้อง ศึกษาเอา เบิ่งช่องนั้นแหน่ ช่องนี้แหน่ เพิ่นก็แนะนำให้เฮาดีดี ยูทูบแต่ละช่องก็ได้ บ่ว่าสิเป็นสูตรอาหาร บ่ว่าสิเป็นสูตรฟาง เฮ็ดจั่งใดงัวมันสิกินฟางดี เฮ็ดจั่งใดงัวสิกินหญ้าดีจั่งซี้พี่น้อง ผู้ใดมีฟางเพิ่นก็แนะนำอยู่ ผมก็เบิ่งเพิ่นอยู่ เพิ่นก็ให้เอากากน้ำตาลละลายน้ำพี่น้อง ใส่บัวแล้วก็หดนำฟางล่ะพี่น้อง หดไปหดไป มันมีความหวาน มีความเค็มของเกลือเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็เอาเกลือใส่นำ กำหนึ่งสองกำจั่งซี้พี่น้อง เพิ่นก็เอาราดฟาง ราดหญ้าให้มันกิน มันกินบ่ดีนะพี่น้อง อันนี้เฮาก็มีเทคนิคการให้งัวเฮาเนี่ยกินอาหารได้หลายขึ้นนะพี่น้อง อันนี้เฮาก็มีหยังดีๆ เฮาก็มาเว้าสู่กันฟังพี่น้อง คลิปนี้เป็นคลิปที่ว่า อยากบอกพี่บอกน้อง อยากตอบคำถาม ที่เพิ่นโทรมาสอบถามทางคอกเฮา ว่าเฮามีแนวทางการเลี้ยงแบบใด งัวทางคอกเฮานี่ก็บ่มีโตจ่อยล่ะพี่น้อง อันนี้ก็เบิ่งจากยูทูบเอาเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งหลายๆ ช่อง เพิ่นก็สิแนะนำสูตรอาหารของเฮา งัวเฮาเลี้ยงลูกน้อยจั่งซี้พี่น้อง เฮาก็ต้องมีอาหารเสริมให้มันจักหน่อย มีอาหารข้นเช้าถ้วย แลงถ้วยจั่งซี้พี่น้อง คันบ่มีอีหลีกะ เฮาก็เอาซื้อฮำพี่น้อง ซื้อฮำมา เพราะว่าฮำมันก็ถูก มาโรยให้มันกินพี่น้อง เช้าแลง เช้าแลง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือท่อนกล้วยสับเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดมีป่ากล้วยก็เอากล้วยเฮานี่ละ ที่เฮาเอาลูกมันมาแล้วเนี่ย เอาหน่วยมันมาแล้วเนี่ย เฮาก็เอาต้นมันมาสับพี่น้อง สับ สับ สับละเอียดจักหน่อย ก็เอามาเทให้มันกินพี่น้อง เทใส่รางนี่ล่ะให้มันกิน มันกินดีพี่น้อง กินดี มันเป็นยาที่ว่าเป็นยาเย็น แล้วก็มีเยื่อใยของอาหารหลาย มีคุณค่าทางอาหารสูงเติบพี่น้อง สำหรับหน่วยมันเฮาก็เอาไปบ่มพี่น้อง เอาไปบ่มให้มันสุก หลังจากที่มันสุกแล้วเฮาก็เอามาให้งัวเฮากินนะพี่น้อง เช้าหวีหนึ่ง แลงหวีหนึ่งจั่งซี้พี่น้อง เป็นอาหารเสริมแม่ลูกอ่อนเลี้ยงลูกเด้อพี่น้องเด้อ อย่างดี ครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสั้นๆ พี่น้อง ผู้ใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดติดตามตำรวจบ้านแน่ ก็สิได้เฮ็ดคลิปใหม่ๆ ออกมาให้พี่ให้น้อง มีความรู้อิหยังนิดๆ หน่อยๆ หรือว่าได้มาหลายๆ ก็มาถ่ายทอดให้พี่ให้น้องเบิ่งนำกันซุมื้อซุมื้อล่ะพี่น้อง ผู้ใดเบิ่งคลิปตำรวจบ้านแล้วก็ให้ถืกเลขรางวัลที่ 1 สู่ผู้สู่คนเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ขอตัวก่อนพี่น้อง สวัสดีครับ